แม่มานี่ดิ เร็ว
ตัวโน้นแม่งอนอ่ะ
<laughs> อ๋อไปถ่ายรูปสิ ให้ธนาคารอุ้ม
ไม่
ออนกลัว โอ้ยมีตั้งหลายตัวเอ็น
ไม่เต็มเลย ไปเต็มเลย เดี๋ยวก่อน
อ๋อดูนี่ตัวอะไรมั้งน่ะ
เฮ้ย
แอปไปยืนนี่
มองไม่เห็นนะเนาะ กลัว กลัว
กลัวทำไมลูก
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
นู่นมีเจ้าหญิงไอ้เจ้าหญิงอยู่ข้างหลังด้วยไป ถ่ายแล้วไงแอปอะ
แล้วถ่ายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ เอาเจ้าหญิงไหมลูกนู่นข้างหลัง
เรียกเขามาดิ วงอะไรนะรู้หรอ
ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรนะวงไอ้เนี่ย
CM
ไม่ใช่ อ๋อไปสิ